สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยพุทธทั้งประเทศค่ะ วันนี้ได้มากระทรวงการคลังเกี่ยวกับเรื่องเงินธนาคาร คนอิสลามเขาเอาเงินไป แล้วไม่ได้เอามาคืนการคลังอะค่ะ เป็นจำนวนมากทุกปีทุกปี เอาไปปล่อยกู้ก็ไม่เอาดอก ธนาคารอื่นเขาไปปล่อยกู้เอาดอก คือนี้เขาไม่เอาดอกคือเหมือนว่าเอาเปรียบกันเอาไปแล้วก็สูญหายเอาไปก็สูญหาย เงินคนไทย คนไทยทั้งประเทศใช้ได้ทั้งชาติเอาไปอยู่ฝ่ายเดียวอยู่กลุ่มเดียว ไม่มีความยุติธรรมเลยค่ะ ทางทางราชการก็ทางไม่ต้องปล่อยให้เขามากหรอกเขาไปปล่อยแบบ ไปปล่อยเงินกู้ไม่มีหลักฐานค้ำประกันทำให้เงินเงินของในประเทศไทยสูญหาย ไปทุกปีทุกปีปีหนึ่งก็หลายแสนหลายล้านหมื่นค่ะ
เราเอาเงินไปให้คนป่าล่ะครับ
คือว่ามัน
ไม่มีระเบียบวินัย
มันมันไม่มีความเป็นธรรมอะค่ะ พวกเราเป็นคนไทยพุทธค่ะ ภาษีของพวกเราทั้งประเทศ เราจะให้เอาให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เอาเงินไปฝ่ายเดียวเอาไปสูญหาย เรียกว่าตัวล้างตัวผลาญค่ะ ตัวล้างตัวผลาญเงินของแผ่นดินไทยค่ะ แผ่นดินไทยแผ่นดินพุทธค่ะ มีเจ้าของนะคะ ทำอะไรต้องมีความรับผิดชอบค่ะ เอาไปด้วยก็ต้องรับผิดชอบเอามาคืนค่ะ ไม่ใช่เอาไปก็สูญหายเอาไปก็สูญหาย
ต้องทวงคืนพวกเราเลยทวงคืน
พวกเราจะมาทวงคืนค่ะค่ะ พร้อมดอกเบี้ยค่ะ ภาษีของคนไทยพุทธคนไทยทั้งชาติอะค่ะ ทำทำอะไรก็เออเกรงอกเกรงใจคนไทยพุทธคนไทยทั้งชาติด้วยเงินของภาษีของพวกเรา พวกเราคนพุทธมีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของของพวกท่านแค่ห้าเปอร์เซ็นต์มัน มันเอาเงินไปมากกว่าพวกเราอีกค่ะ มันไม่ความไม่มีความยุติเป็นยุติธรรมเลยค่ะ ค่ะ พวกนี้รวยเอาเงินไปซื้อที่ซื้อทาง พวกคนไทยแท้ๆเป็นเจ้าของแผ่นดินอยู่แบบลำลำบากลำบนเอาเงินไปหนุนอยู่ฝ่ายเดียว ขอให้ทางรัฐน่ะ พิจารณาให้ดีนะคะ อย่าไปอุดหนุนอยู่ข้างเดียวอย่าเลือกข้างนะคะ คนไทยทั้งชาติคนไทยทั้งประเทศ คนไทยพุทธไม่มีใครยอมหรอกค่ะทำอยู่ฝ่ายเดียว มาเอาเปรียบคนไทยพุทธทั้งประเทศอะค่ะ เอาเงินไปก็ไปสูญหายเอาเงินไปก็ไปสูญหาย ไม่มีความรับผิดชอบ เอาไปก็ต้องเอามาคืนมีความรับผิดชอบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ